สวัสดีครับทุกท่านนะครับพบกับช่องของ เสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวครับ วันนี้เรามานำเสนอมีดเดินป่านะครับราคาถูกนะครับ เป็นมีดซุยนะครับเป็นมีดปลายแหลมทางเหนือนะครับ เรามาดูลักษณะมีดกัน นี่ครับ นี่ครับตัวมีดซุยนะครับผม มีดจะยาวทั้งหมด สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม ก็ความกว้างของใบก็ประมาณ สี่ จุดห้า เซนนะครับผม ด้ามก็ประมาณ หก นิ้วนะครับผม เราทำความแข็งแรงโดยการปักหมุดนะครับตรงที่ด้ามนะครับไม่ให้ด้ามหลุดนะครับ อัดโดย อีฟ็อกซี่นะครับผม ก็ น้ำหนักก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับผมเหมาะสำหรับการเดินป่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเราทำหนังนะครับเป็นซองหนัง พี วี ซี ให้ นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการเดินนะครับแล้วก็ เพื่อความเท่นะครับ เพื่อความเท่ หลักสำคัญก็คือความปลอดภัยนะครับ เวลาเรา ใช้งานเดินป่านะครับก็เสียบมีดเข้าไปครับ ตรงนี้นะครับ ก็เล่มนี้ก็ ราคาก็ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทนะครับเราทำทั้งหมดเก้าเล่มนะครับ ก็หากสนใจนะครับก็ ฝาก ติดต่อทาง ประเสริฐนาแหลมนะครับโทร ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ หรือว่า เฟซบุ๊ค ประเสริฐนาแหลมนะครับ เพื่อให้เห็นความคมที่ชัดเจนนะครับ เราจะมาดูการตัดกระดาษให้นะครับ นะครับผมอันตรายมากครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับพร้อมใช้นะครับ เหน็บขวานะครับสำหรับ มีดดาบนะครับ เดินป่าได้สะดวก ขอบคุณที่ติดตามครับ กรุณากดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ